เตา มาปิดพัดลมให้หน่อยดิ มันแสบตาว่ะ
ได้ครับหมู่
ถอดปลั๊กไปเลยเตา
ได้ครับ อันใดน้อบัดนะ นี่แหละ อันนี้แหละ แน่นอน
เอ้า ไฟดับเหรอวะ ก็ไม่ดับนี่หว่า ไอ้เต้า มึงถอดปลั๊กอะไรอะ
ก็ปลั๊กพัดลมไงครับหมู่
เอ็งดูพัดลมดิน่ะ หมุนติ้วเลย คอมกูดับไปแล้ว มันไม่ใช่ปลั๊กพัดลมแล้วแหละ 10 ก่อนเลยเต่าแบบเนี้ย 10 ก่อนเลย
ผมมีแบงค์ 20 หมู่มีทอนไหมครับ
10 นี่คือวิดพื้นนะ โอ้ กู
ก็บอกว่า 10 ว่าแม่นสิเอาเงินไหม มันบ่แม่นติ โอ้